ตอนนี้เราเข้ามาสู่บทที่ 2 ของบทเรียนการวิเคราะห์รูปแบบช่องทางในการสร้างการรับรู้ โดยในบทนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ช่องทางในการสร้างการรับรู้ได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้นอาจารย์ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าแบรนด์คืออะไร
แบรนด์ก็คือผลรวมของความคาดหวัง ความทรงจำเรื่องราวและความสัมพันธ์ที่นำมารวมกัน ซึ่งจะนำมาถึงการตัดสินใจของผู้บริโภคในการเลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการแบรนด์ใด เพราะการสร้างแบรนด์มีความสำคัญต่อธุรกิจเสมอ และยิ่งสำคัญเมื่อต้องเผชิญวิกฤตอย่างโควิด -19 การสร้างแบรนด์ที่ดีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างธุรกิจที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จในระยะยาว กลยุทธ์การสร้างแบรนด์และการเล่าเรื่องนะคะที่ออกแบบมาอย่างดีนั้นสามารถไปได้ไกลกว่า มีสิ่งหนึ่งที่ค้นพบว่าการสื่อสารกับลูกค้าอย่างชัดเจน และการส่งข้อความของแบรนด์ที่สอดคล้องกัน ได้กลายเป็นเรื่องสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก เพราะวันนี้ดูเหมือนผู้บริโภคมองหาความน่าเชื่อถือของสินค้า มักจะเลือกซื้อสินค้าจากแบรนด์ ไม่ใช่แค่จากตัวสินค้าค่ะ
ฉะนั้นถ้าเรามีแบรนด์ที่ดีเราก็จะประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นแบรนด์เนี่ยมีความสำคัญต่อองค์กรอย่างไร อาจารย์ช่วยขยายความเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ
แบรนด์คือหัวใจและจิตวิญญาณของธุรกิจของคุณ รับผิดชอบในการโน้มน้าวการรับรู้ของผู้ชม ผลักดันผู้สนับสนุนแบรนด์ของคุณ และสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งของคุณ สำหรับวันนี้เรามารับทราบความหมายการรับรู้แบรนด์หรือ brand awareness กันก่อนนะคะ
วัตถุประสงค์ของการสร้าง Brand Awareness ก็คือเพื่อสร้างความรับรู้ สร้างแรงดึงดูดของลูกค้าให้เข้ามาใช้สินค้าและบริการของเรา อีกทั้งยังเป็นการทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนึกถึงสินค้าของเราเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรานึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยอาจารย์มักจะนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปคืออะไรครับ
ก็จะนึกถึงแบรนด์ของมาม่าค่ะ
นั่นคือการที่ผู้บริโภคเขารับรู้ได้ว่าเมื่อนึกถึงสินค้าหรืออะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยนึกถึงแบรนด์อะไรได้ทันที ฉะนั้นอาจารย์ช่วยขยายความให้ฟังหน่อยครับว่าการสร้างการรับรู้หรือที่เราเรียกว่า awareness มันมีความสำคัญอย่างไร
การสร้างการรับรู้นะคะ ก็ถือเป็นบันไดขั้นแรกค่ะ ของทั้งการสร้างแบรนด์แล้วก็การทำการตลาดนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกหลังจากที่แบรนด์ได้วางแผนการดำเนินธุรกิจในตลาด และกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดผ่านการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ทั้งการโฆษณาในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ การประชาสัมพันธ์หรือการจัดอีเวนต์ ซึ่งการรับรู้นั้นก็มีอยู่ด้วยกัน 5 ขั้นตอนนะคะที่นักการตลาดต้องเรียนรู้
ครับ
และก็หาวิธีการในการสร้างการรับรู้ที่เหมาะสมให้กับลูกค้า
สำหรับขั้นแรกนะครับคือลูกค้าเนี่ยไม่รู้อะไรเลย นั่นหมายความว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือเขาไม่ได้สนใจหรือตระหนักปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร ฉะนั้นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้จะมีค่อนข้างเยอะ ซึ่งถึงเป็นความท้าทายของนักการตลาดของเราเลยทีเดียว ฉะนั้น การสรรหาวิธีการต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และเขาได้รู้ถึงปัญหาต่างๆ ออกมาจากกรอบความไม่รับรู้เนี่ยทำให้เขาได้รับรู้ก็จะเป็นประโยชน์ ฉะนั้นการสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆ ในแต่ละกลุ่มคนเหล่านี้จะต้องอาศัยคอนเทนต์ที่เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็ว
สำหรับขั้นที่ 2 ในเรื่องของการรับรู้ถึงปัญหา ก็คือกลุ่มคนที่เขาเปิดรับแล้วก็เข้าใจถึงปัญหา ซึ่งกล้าเผชิญความจริงที่มีอยู่ แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของนักการตลาดในการสร้างคอนเทนต์ มันก็จะมีคำถามอยู่หลายขั้นตอนนะคะ อย่างเช่น ปัญหาที่แท้จริงคืออะไร ปัญหาเหล่านั้นมาจากไหน ปัญหาจะส่งผลกระทบมากน้อยเพียงใด คนอื่นๆเขามีปัญหาเหมือนกับเราไหม จะทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งการตั้งคำถามเหล่านี้นะคะ ก็จะนำไปสู่การค้นหาข้อมูลบน Google หรือโซเชียลมีเดียหรือช่องทางอื่นๆ โดยนักการตลาดสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ที่ระบุถึงปัญหาที่ตรงกับสิ่งที่กลุ่มนี้เขาอยากรู้ หรือให้คำตอบกับปัญหาเหล่านั้นให้ได้ เพื่อดึงดูดความสนใจก่อนที่จะนำเสนอสินค้านะคะ
ถัดมาในขั้นที่ 3 ก็คือเขารับรู้ถึงวิธีการและฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เขาเคยรับรู้ถึงปัญหามาแล้วระดับหนึ่งและสามารถหาคำตอบได้ด้วยวิธีการอยากจะไปค้นหาใน Google ก็ได้ดูใน Facebook ก็ได้แต่เขายังไม่สามารถรับรู้ได้ว่าแบรนด์ของเขาที่คุณต้องการเนี่ยคือแบรนด์อะไรฉะนั้นกลุ่มคนกลุ่มนี้จึงเป็นเป้าหมายอันดีเลยเพราะว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เขากำลังมองหาว่าใครสักคนหนึ่งหรือแบรนด์อะไรสักแบรนด์หนึ่งเข้ามาตอบโจทย์ฉะนั้นถ้าหากนักการตลาดใช้กลุ่มคนเป้าหมายกลุ่มนี้ก็จะสามารถนำเสนอสินค้าและบริการให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและอาจทำโดยการนำเสนอตัวอย่างที่สำเร็จแล้วหรือเป็นกรณีศึกษาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเหมือนเวลาเราซื้อสินค้าปุ๊บถ้าอาจจะมีรีวิวจากผู้ใช้ใช่ไหมครับมีกรณีศึกษาว่าไปใช้ได้ก็สามารถตอบโจทย์และลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้ากับเราได้
สำหรับหัวข้อถัดไปนะคะก็คือ รับรู้ถึงการมีอยู่ของสินค้านะคะ กลุ่มเป้าหมายรับรู้ถึงสินค้าหรือบริการที่แบรนด์นำเสนอแล้ว และแบรนด์ของคุณจำเป็นจะต้องดึงดูดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เพื่อเปลี่ยนลูกค้าให้ได้ โดยคุณต้องแสดงให้กลุ่มเป้าหมายเห็นอย่างชัดเจนว่าสินค้าของคุณเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ปัญหาได้อย่างไรทำให้สินค้าของคุณโดดเด่นกว่าคู่แข่งในตลาดให้ได้ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่เบี่ยงเบนความสนใจไปที่อื่นๆทำให้พวกเขาสนใจแล้วก็มีสมาธิในการจดจ่อกับแบรนด์ของเราอย่างเดียวนะคะ
ต่อมามาดูขั้นสุดท้ายขั้นสุดท้ายเนี่ยแสดงว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเขารู้จักแบรนด์ของเราและรู้จักเป็นอย่างดีด้วยแล้วก็รู้ว่าสินค้าของแบรนด์เราเนี่ยสามารถตอบสนองเขาได้อย่างโอเคเลยแต่สิ่งที่เขายังต้องการอยู่หรือต้องการสนับสนุนความคิดของลูกค้าเองในการที่จะเลือกสินค้าของแบรนด์ของเราเนี่ยมันอาจจะมาเป็นตัวเสริมเช่นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้อาจจะสนใจในเรื่องของการส่งฟรีการรับประกันสินค้าหรือการใช้คะแนนเพื่อแลกซื้อสินค้าถ้าเราสามารถปิดการขายให้กับกลุ่มลูกค้าเหล่านี้โดยใช้สิ่งเหล่านี้มาได้ก็จะทำให้เราขายสินค้าได้มากขึ้นแบรนด์เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเรามี กระบวนการมีขั้นตอนในการทำการตลาดให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้าแต่ละประเภท ถัดมาก็คือการสร้างการรับรู้ผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ ผ่านอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือ inbound marketing รูปแบบที่ 2 ก็คือ outbound marketing ขอเชิญอาจารย์ได้ให้คำอธิบายให้ผู้ชมได้รับฟังด้วยครับ
สำหรับรูปแบบที่1นะคะก็คือการใช้ inbound marketing นะคะเป็นการใช้การตลาดแบบดึงดูดกลุ่มเป้าหมายให้เข้ามาหาแบรนด์ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะอย่างเช่นการสื่อสารด้วย content marketing ด้วยวิธีสร้างคอนเทนต์นะคะทำยังไงให้คอนเทนต์ของเราปังหรือการทำ SEO นะคะก็คือการทำ Search Engine Optimization นะคะให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยสามารถที่จะค้นหาแบรนด์ได้นะคะอาจจะมีการใช้ keyword นะคะผ่านทาง Google ก็ได้ หรือจะใช้สื่อออนไลน์นะคะพวกโซเชียลมีเดียมีการใช้ email marketing นะคะก็คือการทำการตลาดผ่านอีเมลในการแจ้งข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษแก่สมาชิกหรือลูกค้าของเราอาจจะเป็นการตลาดแบบบอกต่อหรือปากต่อปากก็ได้นะคะอาจจะผ่านทางเว็บบอร์ดเว็บไซต์หรือบล็อกต่างๆก็ทำได้เช่นกันค่ะ
ถัดมา outbound marketing เนี่ยจะเป็นการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลมีเดียเราอาจจะเริ่มต้นด้วยงบประมาณขั้นต่ำก่อน แล้วก็ตรวจสอบผลไปเรื่อยๆ ว่างบประมาณที่เราลงไปเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ของเราได้ ในเครื่องมือออนไลน์ก็จะมีการตรวจสอบคุณภาพได้แบบเรียลไทม์กันด้วย สามารถวัดผลได้รวดเร็วและสะดวก อีกทั้งยังเลือกกลุ่มเป้าหมายได้แม่นยำทำให้เราสามารถใช้สื่อออนไลน์ได้ดีกว่าสื่อแบบเดิมอย่างพวกโทรทัศน์วิทยุหรือหนังสือพิมพ์ แล้วกลยุทธ์การตลาดที่เราจะเอามาใช้สำหรับการสร้างช่องทางในการรับรู้แบรนด์เนี่ยมีอะไรบ้างล่ะครับอาจารย์
อย่างแรกก็คือใช้การฟังนะคะการฟังสื่อเพื่อการรับรู้แบรนด์การสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนจะช่วยให้แบรนด์ของคุณเนี่ยเติบโตในโลกที่มีการแข่งขันสูง
ยังมีกลยุทธ์อีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการสร้างการรับรู้แบรนด์ผ่านโซเชียลมีเดียจะสามารถปรับปรุงหรือทำสิ่งที่แตกต่างจากการใช้สื่อแบบเดิม อีกทั้งเราจะสามารถส่งข้อความไปยังกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
ประเด็นถัดมานะคะก็คือใช้ข้อความในการรับรองของลูกค้านะคะข้อความรับรองจากลูกค้านะคะก็จะเป็นวิธีที่ดีในการสร้างการรับรู้ถึงแบรนด์พวกเขาช่วยสร้างความน่าเชื่อถือของคุณในฐานะแบรนด์พวกเขาผลักดันยอดขายไม่มีอะไรน่าเชื่อถือไปกว่าการอ่านเรื่องราวความสำเร็จจากลูกค้ารายอื่นที่พึงพอใจคนเหล่านั้นก็จะเป็นโฆษณาที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ฟรีด้วย
กลยุทธ์อีกข้อหนึ่งก็คือปัจจุบันเราใช้เขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์หรือภาษาไทยเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลของโซเชียลมีเดียสิ่งเหล่านี้ครับเขาเรียกว่าตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายหรือที่เราเรียกว่าผู้ชมได้ เขาสามารถที่จะกระจายเนื้อหาของเราสร้างการรับรู้แบรนด์ของเรา อีกทั้งยังทำให้ข้อความเนี่ยที่เราสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายด้วยสิทธิ์ของเขาเองด้วย
ถัดมานะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำวิจัยพวก SEO ในการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของเครื่องมือเวลาที่เรา จะต้องเข้าไปค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์นะคะ ก็จะต้องมีการปรับปรุง แล้วก็ในปัจจุบันจะทำยังไงนะคะ หากคุณต้องการที่จะสร้างการรับรู้แบรนด์ผ่าน SEO คุณต้องรู้ว่าผู้คนเนี่ยเขากำลังมองหาอะไร นอกจากนี้เนี่ย SEO นะคะก็ไม่เพียงการ search หาข้อมูลในเว็บไซต์หรือในบล็อกนะคะ เราก็จะต้องมองในเรื่องของความเร็วในการโหลดด้วยนะคะ ยิ่งโหลดหน้าเว็บเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งดี เพราะว่าบางครั้งลูกค้าจะซื้อแล้ว แต่หน้าเน็ตโหลดช้าอาจจะแบบโอ้เปลี่ยนใจไม่ซื้อแหละ
โหลดช้า อีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือการเป็นพันธมิตรกับธุรกิจในท้องถิ่น ก็จะเป็นการทำคล้ายๆกับการร่วมมือกับผู้ทรงอิทธิพล เพราะว่าผู้ทรงอิทธิพลเขาก็จะใกล้ชิดกับกลุ่มเป้าหมาย ฉะนั้นเราจะสามารถแสดงผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้สู่กลุ่มเป้าหมายได้ ก็จะทำให้ช่วยการสร้างการรับรู้ได้อย่างมากยิ่งขึ้น จากกลยุทธ์ข้อนี้นำไปสู่กลยุทธ์ข้อที่8 ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็คือระหว่างเรากับ partner เนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน หากิจกรรมดีๆ มาให้ลูกค้าเล่น สิ่งเหล่านี้ครับมันอาจจะสร้างผลกระทบต่อการรับรู้ของแบรนด์กลุ่มเป้าหมายก็ได้ สร้างการจดจำการมีส่วนร่วมของผู้บริโภค
ค่ะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะ เราอาจจะใช้ native advertising นะคะ ให้เข้ามาได้เยอะมากขึ้น เราก็อาจจะแบบใช้การโฆษณาให้มันแบบเนียนๆนะคะ ไม่ได้ขายของโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จ
ฉะนั้นเราทราบแล้วว่าเรามีกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับที่จะเอามาใช้ในการสร้างการรับรู้ แล้วคราวนี้เมื่อเราใช้ไปแล้วล่ะครับ เราจะมาวัดได้ยังไงว่าการรับรู้ของแบรนด์เนี่ยพิจารณาจากอะไรบ้าง
ก็สามารถพิจารณาได้จากการเข้าชมโดยตรงนะคะ สามารถแสดงจำนวนคนที่เขาเข้าไปพิมพ์ URL เว็บไซต์ของเราในแถบการค้นหานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่มีค่าเลยนะคะ เพราะจะบอกว่ามีคนรู้จักแบรนด์ของเราเนี่ยกี่คนนะคะ มีใครบ้างที่กำลังมองหาการเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะในโซเชียลมีเดียก็อาจจะเป็นในเรื่องของจำนวนที่เข้ามากดไลค์แสดงความคิดเห็นหรือการกดแชร์แบ่งปันข้อมูลอะไรต่างๆตรงนี้
สามารถตรวจสอบปริมาณการกล่าวถึงแบรนด์ของเราได้นะครับว่าในโลกออนไลน์เนี่ยเขากำลังพูดถึงแบรนด์ของเราเนี่ยกี่คนเรื่องอะไรบ้างฉะนั้นนอกจากนี้เราจะสามารถที่จะรวบรวมปริมาณการพูดคุยถึงแบรนด์ของเราแล้วเอามาวิเคราะห์ความเชื่อมโยงกันได้เราก็จะได้รู้ว่าแบรนด์ของเราในมุมมองของลูกค้าเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์บวกหรือเกณฑ์ลบหรือเฉยๆเราจะได้จัดคอนเทนต์ให้ถูกต้องอีกทั้งการสำรวจบางครั้งหรือบางอย่างที่เราต้องทำเนี่ยเราอาจจะถามว่ามีคนเคยได้ยินแบรนด์ของเราหรือยังคุณรับทราบแบรนด์ของเราอยู่ในระดับไหนเราก็จะสามารถตอบสนองกับกลุ่มลูกค้าได้แบรนด์ของเราเนี่ยคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างคุณเข้าใจในแบรนด์ของเราเนี่ยมีความเข้าใจต่อสินค้าหรือต่อแบรนด์ของเราอย่างไรฉะนั้นประเด็นก็คือการรับรู้แบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้ธุรกิจของเราอาจจะโดดเด่นหรือแตกต่างกว่าคู่แข่งเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยการรับรู้แบรนด์ในระดับที่สูงก็จะได้เปรียบมีผลต่อยอดขายที่เพิ่มขึ้นยังทำหน้าที่เป็นคู่มือหรือเป็นช่องทางในการป้องกันไม่ให้คู่แข่งเนี่ยได้มาแชร์ส่วนแบ่งของเรามากยิ่งขึ้น นะครับนี่คือประเด็นสำคัญกันเลยทีเดียว ฝากเอาไว้ว่าผู้เรียนสามารถเข้าไปทดสอบหลังเรียนได้จากคำถามท้ายบทเรียนได้เลยนะครับ และพบกันใหม่บทเรียนถัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ